สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันอย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่บทสัมภาษณ์ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเพราะล่าสุดแกได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเพราะอะไรทำไมแกถึงตัดสินใจย้ายทีมไปเล่นที่ซาอุ ก็สำหรับในตอนนี้นะครับทุกๆคนก็ทราบกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยก็ได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรอัลเอลติฟัต ทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งผู้จัดการทีมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนสตีเวนเจอราร์ดนั่นเอง ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีสื่อที่ชื่อว่า เบนนี่แมนสปอตนะครับได้เชิญทาง จอร์แดนเฮนเดอร์สันนี่แหละเข้ามาพูดคุยกันในรายการนะครับแล้วก็สอบถามว่าเขาเนี่ยทำไมถึงได้ตัดสินใจย้ายมาเล่นในประเทศซาอุดิอาระเบียนี้ล่ะ ทางจอร์แดนแกก็ตอบประมาณว่า อ๋อสำหรับเรื่องที่ผมมาที่นี่หลักๆมันก็เป็นเพราะผมรู้สึกว่าผมต้องการหาความท้าทายใหม่ๆนั่นแหละมันน่าจะตื่นเต้นมากๆที่ผมได้ย้ายมาเล่นให้กับสโมสรซาอุแห่งนี้ ผมคิดว่าในอีกไม่กี่ปีลีกในประเทศซาอุจะเป็นอีกหนึ่งลีกที่ผู้คนจะให้ความสนใจซึ่งผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นผมเนี่ยรักฟุตบอลนะผมจึงอยากจะพยายามช่วยให้ฟุตบอลมันเติบโตไปทั่วทั้งโลก ผู้คนในประเทศซาอุดิอาระเบียพวกเขาก็รักฟุตบอลเช่นเดียวกันและเราหวังว่าเราจะร่วมกันพัฒนาลีกต่อไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วสำหรับเกมแรกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นผมมั่นใจว่าเราจะทำมันได้ดีเรามี session การฝึกซ้อมที่ดีมากๆและผลการแข่งขันที่ดีในคืนก่อน ซึ่งเราก็หวังว่าเราจะเริ่มต้นกับมันได้อย่างดีและเราจะสู้ไปด้วยกันเพื่อที่จะทำให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จ จอร์แดนเฮนเดอร์สันแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเวอร์จิลฟันไดต่อเลยนะครับเพราะหลังจากที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับมันก็มีสื่อเจ้าหนึ่งได้ไปสอบถามเวอร์จิลฟันไดว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับการจากไปของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ก็อย่างที่รู้กันนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ปิดฉากการเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งล่าสุดนะครับหลังจากที่ทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเจ้าหนึ่งเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาว่าเพราะอะไรทำไมตัดสินใจย้ายไปเล่นในลีกประเทศซาอุ มันก็มีนักข่าวที่ชื่อว่าเอียนสดอยนะครับทำงานอยู่ในสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคได้สอบถามไปที่เวอร์จิลฟันไดนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับการจากไปของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟันไดแกก็ตอบประมาณว่าสำหรับเรื่องของจอร์แดนเฮนเดอร์สันผมก็ต้องยอมรับว่าผมค่อนข้างที่จะเศร้ากับการจากไปของเขานะ เราทั้งคู่เนี่ยผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายไม่ว่าจะเป็นด้วยชัยชนะหรือด้วยความพ่ายแพ้ผมก็เสียใจมากเลยแหละที่เห็นเขาจากไป แต่นั่นแหละมันก็เป็นวิถีทางของฟุตบอลนั่นแหละคือชีวิตและเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจทำอย่างนั้น ส่วนตัวสำหรับผมเองเนี่ยถ้าหากผมสามารถประสบความสำเร็จกับสโมสรลิเวอร์พูลในฐานะกัปตันทีมเหมือนผม ก็ไม่แน่นะผมอาจจะตัดสินใจเหมือนเขาเช่นเดียวกัน ทางเวอร์จิล ฟันไดก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลอย่างสจวต ดาวนิงกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดแกได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆในตอนนี้ควรที่จะดึงนักเตะในตำแหน่งกองหน้าเข้ามาเพิ่มอีกสักหนึ่งคนนะครับ ก็สำหรับตลาดในช่วงนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเสียนักเตะออกไปหลายคนเลยนะครับแต่ที่ดึงเข้ามาเนี่ย ก็จะมีเพียงแค่แข้งในตำแหน่งกองกลางอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซบอสไลนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลอย่างสจวต ดาวนิง แกนะครับได้ถูกสื่ออย่างเบดแฟร์เอ้ยไม่ใช่สิเบดเวย์เชิญเข้ามาพูดคุยกันในรายการนะครับแล้วก็ถามว่าการเสริมทัพของสโมสรลิเวอร์พูลในตลาดครั้งนี้เนี่ยคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างสจวต ดาวนิงแกก็ตอบประมาณว่า สำหรับส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมยังคงต้องการที่จะเห็นผู้เล่นแนวรุกที่ทางลิเวอร์พูลน่าจะดึงเข้ามาเสริมอีกสักหนึ่งคนนะ ซึ่งนักเตะคนนั้นเนี่ยผมอยากจะให้เขามีสไตล์การเล่นที่เหมือนกับโรเบโต ฟีมิโนเพราะตำแหน่งของเขามันคงยังว่างอยู่ สำหรับเดียโก้โจต้าเนี่ยจริงๆก็สามารถเติมเต็มตำแหน่งของฟีมิโนได้นะถ้าหากเขายังมีความฟิตอยู่ แต่ประเด็นก็คือผมอยากจะให้ทางสโมสรลิเวอร์พูลมีความชัดเจนในการดึงแข้งในตำแหน่งกองหน้าที่มีความสามารถอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกหลุยส์โซเลสหรือว่าเฟอร์นันโด ตอเรสผมคิดว่ามันน่าจะมีความเหมาะสมเสียมากกว่าสจวต ดาวนิงแกก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่การร่วมมือกันระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับบริษัท Google กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเห็นบอกว่า2บริษัทนี้นะครับก็ได้มีการจับมือในการทำคอนเทนต์ใหญ่บิ๊กเบิ้มอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็สำหรับรายละเอียดข่าวนี้นะครับต้องขอย้ำให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งใจฟังกันนิดนึงนะครับเนื่องจากเนื้อหาสาระมันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับ โดยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเนี่ยได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้ร่วมมือกับบริษัท Google นะครับโดยจะทำการสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือพวกเขาจะเอาโทรศัพท์ Google Pixel รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เอามาถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับ ข่าววงในภายในสโมสรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ้อมหรือว่าเรื่องแท็กติกอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นการให้สัมภาษณ์ของนักเตะเกี่ยวกับหลังเกมอะไรประมาณนี้นะซึ่งก็จะทำออกมาเป็นคอนเทนต์ผ่านทางมือถือเครื่องเดียวนะครับ ซึ่งเห็นบอกว่าการทำคอนเทนต์ครั้งนี้นะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลไม่เคยทำมาก่อนนะโดยจะเป็นการเจาะลึกไม่ว่าจะเป็นการซ้อมของทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงนะครับ เพียงแต่ในตอนนี้นะครับยังไม่มีการประกาศว่าแล้วหลังจากที่มีการถ่ายทำคอนเทนต์นี้เสร็จเนี่ยลิเวอร์พูลจะมีการเผยแพร่ภาพหรือว่าคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับจะออกมาที่โซเชียลมีเดียแบบไหนนะครับอันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยนะแต่ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นการดูผ่านแอปของทาง Google นะครับหรือว่าอาจจะเป็นแอปของทางสโมสรลิเวอร์พูลนี่แหละซึ่งก็น่าจะดูได้เฉพาะในมือถือเท่านั้น ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของโรเมโอลาเวียต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยรัสเซลมาตินผู้จัดการทีมของเซาท์แฮมป์ตันได้ออกมาเปิดเผยชัดเจนนะครับว่ามีความเป็นไปได้นะครับว่าเขาอาจจะปล่อยโรเมโอลาเวียออกจากทีม ก็สำหรับช่วงนี้นะครับข่าวสารของโรเมโอลาเวียเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นหน้าหนึ่งของสื่อหนังสือพิมพ์ต่างประเทศทุกฉบับเลยนะครับหลักๆก็จะประมาณว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเดินดีลแบบสุดตัวเลยนะครับเห็นบอกว่ามีการยื่นข้อเสนอเข้าไปครั้งที่3แล้วด้วยนะครับเพียงแต่เบื้องต้นก็ถูกปฏิเสธกลับมาก่อนนะครับแต่ว่ามันก็มีสื่ออย่างพวกลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ออกมายืนยันนะครับว่าในตอนนี้ทั้งสองสโมสรยังมีการเจรจาอยู่นะครับและในเร็วๆนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งที่4เข้าไปสู่ขอเขา เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นเพราะมันมีสื่ออย่าง BBC นะครับได้เจอตัวของรัสเซลมาตินซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของเซาท์แฮมป์ตันแล้วสื่อเนี่ยก็ถามนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยนักเตะของคุณอย่างโรเมโอลาเวียมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักเลยนะคุณพอจะบอกเราหน่อยได้ไหมว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ทางผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันแกก็ตอบประมาณว่า อ๋อสำหรับในตอนนี้เหรอผมก็ต้องยอมรับว่าผมยังคงต้องการเก็บนักเตะตัวหลักๆของผมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแต่ถ้าจะถามถึงเรื่องที่ว่าเราจะปล่อยนักเตะคนไหนออกจากทีมหรือเปล่าผมก็ต้องยอมรับว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นและมันก็มีความเป็นไปได้ โลกของฟุตบอลเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละถ้าหากมันมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาอยู่ในระดับที่เหมาะสมในตอนนี้ผมก็คงตอบได้เพียงแค่เราเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าหากจะมีนักเตะคนไหนที่ต้องการจะย้ายออกจากทีมเราก็ควรจะต้องปล่อยเขาไปเพราะในตอนนี้สโมสรต้องเดินไปข้างหน้า เราก็ไม่ต้องการที่จะเก็บนักเตะที่ไม่ให้ความเคารพต่อสโมสรเอาไว้ให้อยู่กับเราเหมือนกัน ทางรัสเซลมาตินแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ชัดเจนนะครับกับบทสัมภาษณ์ของผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันนะว่าก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับถ้าหากมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแบบจำนวนเงินสวยๆเข้าไปที่ทางสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็สุดท้ายนะครับยังไงก็หวังว่าการยื่นข้อเสนอเข้าไปของทางลิเวอร์พูลครั้งที่4เนี่ยจะสามารถจบดีลของเจ้าโรเมโอลาเวียคนนี้ได้นะครับเพราะในตอนนี้ฤดูกาลก็ใกล้ที่จะเปิดขึ้นแล้วนะครับยังไงก็เร่งมือหน่อยแล้วกันนะสำหรับทีมงานเจรจาของทางลิเวอร์พูล ก็ประมาณนี้นะครับ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลในรอบเย็นนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับขอย้ำอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ